มาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้ไข่มดแดง ตรงๆมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ เบิ่ง มีทั้งลูกโดดมากัดพร้อมได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใส่บักพริกก่อน เอาสีเผ็ดๆแหน่หน่อยมันจังสีแซ่บ ข้าวคั่วหอมเลย นี่ นี่ ชูรสแป้งนัว เกือบ ขาวเจือกเผือกเลยบาดนี้ น้ำปลาแดกหอมๆ ใส่จัก สองบวงก่อนพี่น้อง โอ้ หอมๆเลยบาดนี้ ต่อด้วยน้ำปลาพี่น้อง ทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลา <laughs> เบิ่ง มักนาวพี่น้อง มักนาวหวดจักหน่อยเพราะว่าบ่ต้องใส่หลายดอกครับเพราะว่า มดแดงมันก็ส้มอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หอมรวมเทลงไปเลยนี่ หอมรวม คนให้เข้ากันพี่น้อง อืม เบิ่งเป็นไดบาดนี้ คือแดงซื่ออยู่แท้แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คนให้เข้ากันจักหน่อยก่อนเด้อบาดนี้ สูตรซีมเด้อพี่น้องเด้อ ซีมเบิ่ง อ่ะใส่แซ่บๆกับบ่าวดำเด้อบาดนี้เด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ก้อยไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่าวดำพามากินก้อยไข่มดแดง กำลังสีตรงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนบ่ทันตกห้ำจักเทื่อแต่ก็เริ่ม ไข่ใหญ่แน่แหละพี่น้องเอ้ย สูตรฝีมือบ่าวดำคือเก่ามื้อนี้ได้เป็น มีผักขะเม็กบ่พี่น้องมาแกมนำ มาพี่น้องมาเว้าหลายมันหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำบ่าวดำเด้อบัดนี้เด้อ หอมน้ำปลาแดกหุยหุยเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนครับ ผักขะเม็กข้างหนองสา เก็บมาบ่ได้ล้างซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษคือเก่า แคมผักชีบานพี่น้อง หมกแข้งกรอบๆ ฝูงบินต่ำก็นั่งรีอยู่กันยังมานำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มานำนำปลาแดกหอมๆบ่ อืมเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พริกสีเผ็ดๆมากัดลูกโดดเข้าไปอีกบาดนี้ แซ่บๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง กินของสูง ปลายกกไม้จักมือเดียวบ่าวดำสิพาไปแย่เด้อพี่น้องเด้อแย่ไข่มดแดง อืม อืม ใส่หัวหอมนำเลย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยก้อยไข่มดแดง มักถั่วปี อืม หินขึ้นหูดังเลยพี่น้องผักหอม <coughs> กินสูตรฝีมือ บ่าวดำมื้อนี้ น้องนกบ่มากินนำมื้อนี้ สงสัยบ่อยากกินฝีมือบ่าวดำอยู่น้องนกนี่ <laughs> แม่นคักนี่กินกับป่นกับปูพี่น้องเอ้ย ขะเม็ก อยู่ตรงไฮ่ตรงนาลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย สวีวีวี สวัสดิ์เสวย เบิดลมหนาวแล้วครับยามฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาทุกคนนะครับเด้อ เบิ่งจอมเข้ามาหากันก่อนพี่น้อง ใส่หอมรส อืม แซ่บๆแบบบ้านๆอีหลีพี่น้องเอ้ย ก้อยไข่มดแดงของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หลายกูหลายคนก็บ่ทันละกินแน่นี่ บ่าวดำจัดก่อนเลยพี่น้องเอ้ยปกตินี่คันแม่นฝนตกลิ้นแหน่หน่อยนี่ไข่สิตรง ตรงก็คือหน่วยมันสิใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิเต็ม อันนี้ก็ยังเป็นข้าวปลายแหน่กำลังเริ่มตรงแหน่เนาะครับเนาะเอา ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามา เบิ่งแยงเป็นกำลังแรงอกแรงใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โอ้ย แซ่บเด้บัดนี้เอา ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ